สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะสิไปซื้อ Marillen เนาะค่ะเนาะมาสิ Marillen อันอยู่ Wachau ผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะตอนนี้เนี่ยอยู่ออสเตรียตรงนี้มันเป็นผลไม้ที่เอ่อรสชาติดีมากๆเลยค่ะอยู่ออสเตรีย อันบึงรถไกลไปค่ะพี่น้องรถงามๆ <laughs> บ้าค่ะเดี๋ยวไปซื้อ Marillen กันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่งว่าว่าสิเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องนั่งรถชมวิวไปนำเนาะค่ะเนาะช่วงนี้หน้าร้อนของออสเตรีย บ้านเมืองเพิ่นก็นี่ล่ะค่ะเป็นคือในอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้องช่วงหน้าร้อนก็ก็สิปลูกข้าวโพดปลูกข้าวสาลีหยังเสียค่ะพี่น้องก็งามไปอีกใหม่แบบนึงเนาะค่ะเนาะเฮาก็นี่ล่ะค่ะไปซื้อลูก Marillen แล้วก็นั่งรถชมวิวไปม่วนดีเนาะค่ะเนาะเบิ่งวิวเพลินๆเนาะค่ะเนาะป่ะค่ะชมวิวไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็เข้าเขตของเอ่อ Wachau แล้วเนาะค่ะเนาะเฮามาถึงหม้องที่เฮาสิซื้ออั่น Marillen แล้วค่ะพี่น้อง ที่ Wachau นี่ก็สิเป็นแม่น้ำใหญ่เนาะค่ะเนาะเขาเรียกว่าโดนาว มันก็สิมี อัน เรือ ล่องเรือทานอาหารจิบไวน์อยู่เทิงเรือก็มีค่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปเที่ยยังบ่ทันได้ขึ้นเรืออยู่หม้องนี้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยว สิพาล่องเรือเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีโอกาสเนาะค่ะเนาะไว้ข้างหน้าเนาะค่ะเนาะตอนใดบ่รู้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ช่วงนี้ ที่ออสเตรียเนี่ย โรค อั่น ระบาดโคโรนาก็ระบาดคือกันแต่ว่า ถ้ามาหม้องจั่งซี้มาหาซื้อลูก Marille มากินข้าวเขาสิบ่ใช้ อั่น แมสแล้วเนาะค่ะเนาะเขาสิบ่ใช้ อั่น ผ้าปิดปากแล้วค่ะพี่น้อง ก็ ไปซื้อได้เลยค่ะ ไปซื้อเข้าไปกินข้าวได้เลยค่ะที่ออสเตรียเนี่ยอ่ะพี่น้องก็ชมวิวไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะคนอยู่นี่เพิ่นก็มาซื้อลูก Marille กันเยอะคือกันค่ะมื้อนี้ สังเกตเบิ่งรถจอดอยู่ข้างทางนะคะพี่น้อง อยู่นี่ Marille กับ ไวน์สิขึ้นชื่อมากเลยค่ะ เพิ่นมาซื้อ อั่น ลูก Marille เพิ่นก็สิซื้อไวน์ไปนำเนาะค่ะเนาะ ไวน์อยู่นี่รสชาติก็ดีค่ะพี่น้อง เพิ่นสิปลูกไวน์กับลูก Marille กัน พวกร้านอาหารอยู่ข้างทางนี่เยอะมากเลยค่ะพี่น้อง เยอะแล้วแต่ว่าก็เต็มทุกร้านเต็มทุกร้านนี่ น้องอยู่ข้างๆทางนี่ต้น Marille ทั้งนั้นเลยเนี่ยอยู่เนี่ยรสชาติ มันดีดี ดีแบบ หอมแล้วก็หวาน เห็นแฟนบอกว่ามันมี อั่น แม่น้ำอยู่ใกล้ๆแล้วมันประมาณว่าอากาศมันมันได้อะค่ะพี่น้องอากาศได้ลูก Marille หรือว่าไวน์มันก็เลยออกมารสชาติดีเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะนะ ช่วงหน้าร้อนนี่ชอบมากเลยช่วงหน้าร้อนออสเตรียเป็นวิวที่สวยงามเนาะค่ะเนาะ เป็นวิวที่สวยงามแล้วก็อากาศกำลังพอดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องเฮาก็ได้มาฮอดป่า Marille แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิ่งค่ะอยู่ข้างหลังนี่ ต้นเตี้ยๆต้นเตี้ยๆ ต้นเตี้ยๆแต่ว่าดกดกค่ะพี่น้อง ดกเต็มต้นเลย ลูกใหญ่อีกต่างหาก ร้านนี่มาซื้อทุกปีค่ะ ลูกเขางาม ลูกใหญ่งามหอมอร่อย เขาก็สิขายเป็นซุ้มนะคะพี่น้อง นี่คนกำลังต่อคิวซื้อกันอยู่นะคะเนาะ นะ โลนึงประมาณห้ายูโรห้าสิบค่ะพี่น้องค่ะ ห้ายูโรห้าสิบเบิ่งโอ้โห อย่างสวยเลยอ่ะ อย่างสวยเลย โอ้ย มักเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันบ่หมดเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิมาใหม่ค่ะ เพราะว่า ปีหนึ่งมันมีอยู่แค่ประมาณสองอาทิตย์มันก็หมดแล้วค่ะพี่น้องสองสามอาทิตย์นะมาเรื่อยๆมันก็หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ ก่อนที่มันสิหมด ก่อนที่มันสิวายเฮาก็ มาซื้ออีกใหม่เทียหนึ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ซื้อไปประมาณสิบกิโลค่ะพี่น้องสิบกิโล เอาไปกินแล้วก็เฮ็ดเค้กแหน่ ข้าวเดียวก็หมดค่ะพี่น้อง ป่านี่เป็นแถวอยู่ข้างหลังนี่แม่นหมดเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แม่นหมดเลยเนี่ย นะคะเนี่ย แม่นหมดเลยเนี่ย เยอะเหลือเกินพี่น้องเอ้ยปลูกอยู่บ้านก็ปลูกอยู่ค่ะ มันหนักต้นน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่ารสชาติอาจสิบ่คืออยู่นี่ อยู่นี่รสชาติมันสิดีกว่านะคะพี่น้อง เห็นไหมคะ อย่างเยอะเลย อ่ะ กลับบ้านกันเถอะค่ะบัดทีนี้มาเอามาลิเลนไปแล้วนะคะเนาะไปเอากลับบ้านค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ได้มานี่ค่ะ ได้มาสิบกิโลกล่องละห้ากิโล กล่องนี้รู้สึกจะน้อยไปเพราะว่ากินไปกินมาพี่น้องเหลืออยู่สามกิโลนี่แหละ แล้วก็บาย มาจาก Wachau Marille สิบกิโลซื้อมา กินให้สะใจเลยเนาะค่ะเนาะเบิ้งลูกมันมีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย